หนูรักร้อยปีนู่นแหละ
ป้าทะเลาะกันมั่งด่ากันมั่ง
อยู่กับน้องๆมานานรัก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 หนูโดนตบ
เดี๋ยว จิกตบมั่งเลย
อีพี่นัน
อีพี่นัน
มันตกลงมันจะเรียกพี่หรือมันจะเรียกอี
มันเรียกอีอีอี
พี่นันอีพี่นัน
พี่เออ
ไม่
มันเรียกพี่อ่ะมันไม่เรียกป้า
นานนาน เขาไม่เรียกป้าเป็นอีพี่ก็ดีแล้ว
เออมันเรียกอีพี่นันแต่มันเรียกว่าป้าบอกพี่เนียนพี่เนียนรุ่นไหนอ่ะ
อีพี่นัน พี่พี่
รุ่นไหนอ่ะ
เอาเฮ้ย
เขารู้แล้วเขาบอกเราหลงยี่ห้าแล้วปีเนี้ย
แล้วไอ้ช้อนตักกินอยู่ไหนเนี่ย เอาป้าลงมีด
โอ้ย น่ากลัวจังมีดอ่ะ
ลงมีด
มันไม่ มันไม่มีมีดตัดเหรอ
มีดเลย
ป้าลงอัคระ
เขาไม่เอาอันนี้ตัดก็ดีแล้วพี่
นู่นนู่นนู่นอันนั้นอัน
ตัดเลยตัดเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เขามีแถมมาป่ะมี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 เอาเก็บเอาเก็บมันคม
ก็มีนี่
น่ากลัว
เอา
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้า
มีดเหรอคะโอโอเอามีดอันนู้นมา
นี่อะไรเนี่ยอ๋อใบไม้
กินไหมคะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นชีสหรือเปล่า
ได้
อ้าวไม่ได้จุ่มฉลองเลย
มันเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตขาว
อร่อย อร่อยอร่อย
ฉลองเอ้าเอวต้อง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 
ช็อกโกแลตเนี่ยใช่ไหม
ไว้ช็อกโกแลตเหรอ
อืม
โอ้
เออ
อันไหน
ใบไม้กินไปแล้วกับไอ้นันกูละอัน
เอากินกันทุกคนนะ
มันเป็นช็อกโกแลตขาวเปล่า
ขอให้อยู่ดีมีสุขกันทุกคนทุก
สา
สาธุ
คน
ธุ
นี่นี่ป้าเป็นแม่ชีเหรอ
สาธุ
มั่งมีสีสุขหกแปด
ขอมั่ง
นี่
เออ
บ้านโน้นบ้านโน้นก็ให้มา
ใช่วันนี้จุดก้อนเทพก็ได้หกแปดนะเว้ย
ไหนเอามาดูดิก้อนนั้นอะ
บ้านนู้นก็ให้มา
ถ่ายไว้นะ แล้วอย่าลืมหกแปดนะจะบอกให้
หันหกแปดมาหันหกแปดมาหัน
เออบ้าน บ้านเลขที่
ให้ตรงหันหกแปดโกะ
หัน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 
หันเลขให้ตรง
อืม
อ๋อดูดิ
หวานเจี๊ยบ
เทียนเขาก็จุดได้หกแปด
อืม
ได้
อืม
ตรงนี้ก็หกแปดเนี่ยใช่
เออ
บ้านเลขที่หกเป็ด
บ้านเลขที่หกแปด
แล้วนั่นเลขเดียวกันกับไอ้ที่
หกสิบแปด